อรุณสวัสดิ์นะคะ บนยอดภูกระดึงค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พู่จะพาทุกคนไปเที่ยวบนยอดภูกระดึงนะคะก็แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้พาเดินเหมือนเมื่อสองปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็ คราวที่แล้วอะโอ้โหเดินร่วมกี่ก้าวนะสามหมื่นป่ะพี่เอ สามหมื่นเก้าเดินกันจนขาลากเลยจ้ะแต่ว่ารอบเนี้ยเราจะเช่าจักรยานปั่นเที่ยวบนยอดภูกระดึงกันนะคะ รอบนี้ก็คือเขาเปิดให้ ไปรับจักรยานได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยค่ะ แต่ว่าผู้พี่เอเนาะไม่ได้ จองจักรยานล่วงหน้ามาก่อนพอเมื่อวานขึ้นมาถึงเนาะกางเต็นท์กินคงกินข้าวพักผ่อนอะไรเรียบร้อยละก็เดินไปตรงที่จุดเช่าจักรยานค่ะ ก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่และโชคดีมากทุกคนที่ว่ามีจักรยานว่างเหลือให้เช่านะคะ ก็จองจ่ายตังค์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ได้ใบ ใบที่มารับรถจักรยานวันนี้นะคะ ก็จะมีจักรยานอยู่สองประเภทนะคะ ก็จะมีล้อเล็กกับล้อโตเนาะล้อเล็กก็ น้ำหนักห้ามเกินแปดสิบกิโล อย่างพี่เอก็เมื่อวานบอกคนนี้ขี่ล้อเล็กได้ไหม เขาบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คล้อโตให้ครับ แล้วโชคดีมากที่เจ้าหน้าที่บอสอบถามให้แล้วล้อโตว่างค่ะ ก็เลยครูก็ได้ล้อเล็กพี่เอก็ได้ล้อโตนะคะล้อเล็กก็คันละสามร้อย สามร้อยเท่าไหร่นะ สามร้อยสามร้อยหกสิบส่วนล้อโตก็สี่ร้อยสิบบาทค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้พา ทุกคน ทัวร์บนยอดภูกระดึงโดยรถจักรยานนะคะ ไปติดตามรับชมบรรยากาศกันค่ะ เราเดินขึ้นจากข้างล่างมาตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นเสาธงชาติจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ทำการบนลานกางเต็นท์ข้างบนนะคะ แล้วจุดรับรถจักรยานหรือเช่าจักรยานจะอยู่ตรงนู้นค่ะทุกคน ค่ะ รับรถจักรยานกันนะคะ นี่ค่ะ จักรยานล้อโตจอดเต็มเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ นี่วันนี้นะคะ คนเยอะเขาเขียนอย่างนี้เลยค่ะ วันที่เจ็ดเดือนสิบสองจักรยานจองหมดแล้วครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ล้อโต แล้วก็ อันนี้จะเป็นล้อเล็กนะคะ ข้างหน้า นี่ จักรยานภูกระดึงนะจ๊ะ นี่
ข้างรถทุกคันมันจะมีหมายเลขรถมีเบอร์โทร
ก็ มารับ ตรงนี้ได้เลยนะคะ
สามารถไปได้นะครับ คือเส้นสีขาวนะครับ ใช้ร่วมกันกับคนเดินเท้านะครับ ไปได้ถึงลมสัก ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักได้ เดี๋ยวก่อนออกเดินทางจะมีเจ้าที่เราแนะนำวิธีการใช้เกียร์ตรงลานหน้าบ้านนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นลงเนินข้ามสะพานเลี้ยวขวาไปที่องค์พระลานพระศรีนครินทร์จุดแรกไหว้พระก่อนนะครับพอไหว้พระเสร็จปุ๊บก็ไปน้ำตก น้ำตกเนี่ยรถจอดข้างบนมีเจ้าที่เราดูแลอยู่ จอดรถไว้แล้วก็เดินลงไปเที่ยวได้เลย จากจุดจอดเดินลงไปน้ำตกถ้ำใหญ่ สามร้อย เมตร ถ้าเดินไปที่เพนภพหนึ่งกิโล ถ้าสุดที่เพนพบใหม่สองกิโลนะครับไปกลับประมาณสี่โลพอเราเดินเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมารถนะครับไปสระอโนดาตพอถึงสระอโนดาตแล้วเนี่ยเราจะย้อนมานาน้อยหรือว่าตัดขึ้นเหยียบเมฆก็ได้เลือกใช้เส้นทางได้เลยหลังจากนั้นก็ค่อยเลียบผาไปหล่มสักนะครับดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักได้ช่วงนี้พระอาทิตย์ตก ห้าโมงสามสิบแปดนะครับพอดูพระอาทิตย์ตกแล้วประมาณหกโมงรวมกลุ่มเจ้าที่เราจะพากลับมีไฟส่องสว่างติดที่รถให้ขากลับนะครับเลียบผาอย่างเดียวมาหมากดูกลับเข้าที่พักมาถึงนี่ก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งไม่เกินทุ่มครึ่งนะครับหรือถ้าไปแล้วจะไม่รอดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักนะครับจะกลับก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเจ้าที่ไฟติดที่รถให้มาดูพระอาทิตย์ตกที่ผาเหยียบเมฆหรือผาหมากดูกก็ได้ใกล้ๆที่พักขากลับเข้าได้เส้นหมากดูกเส้นเดียวนะครับโซนน้ำตกโซนสระอโนดาตหลังบ่ายสามเขาจะห้ามเข้าตอนเช้าเราต้องเที่ยวโซนข้างในนี้ไว้ก่อนนะครับตามหน้าผามีร้านขายอาหารทุกหน้าผาเลยนะครับยกเว้นที่จำศีลที่เดียวที่ไม่มีร้านขายอาหารนะครับข้างรถทุกคันนะครับมันจะมีหมายเลขรถมีเบอร์โทรระหว่างเส้นทางถ้าขี่ไปแล้วรถเสียรถมีปัญหาระหว่างเส้นทางให้โทรมาแจ้งเดี๋ยวเจ้าที่เราไปดูให้นะครับ เอ่อบางช่วงเป็นเนินเป็นทรายจูงบ้างเป็นบางช่วงตามสภาพเส้นทางจุดอันตรายก็คือทางลงเนินนะครับใช้เบรกสองข้างชะลอลงช้าๆอย่าพุ่งลงไปเร็วแล้วเบรกไปเจอหินไม่เจอร่องน้ำเดี๋ยวล้มนะกำเบรกตั้งแต่ข้างบนเลยแล้วก็ชะลอช้าๆนะครับ มีถุงมือมีหมวกนะครับถ้าจะใช้หมวกแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับมีหมวกจักรยานให้ใช้อยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ อ่า เราก็ได้เอาใบจองของเราเนี่ยนะคะ มายื่นให้เจ้าหน้าที่ค่ะ
สามคันค่ะ
วางนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวาง
ก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรียกรถจักรยานให้เรานะคะ นี่ดูบรรยากาศนะจ๊ะ
แล้วก็ค่อยเรียกผาไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผา
นี่ นี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
พอดูพระอาทิตย์ตกแล้วขากลับนะรวมกลุ่มเจ้าที่จะพากลับมีไฟส่องสว่างติดที่รถให้
เตรียมรถ นี่ นี่ก็บรรยากาศคน
เรียกผา
ที่มารอรับรถจักรยานยามเช้าค่ะ
หรือถ้าไม่ดูก็
นี่คนที่รับรถเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขี่ออกมาค่ะ นี่เขาบอกว่าตรงทางแยกข้างหน้านู้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกคอยดูแลอีกนะคะ นี่ล้อโตไปแล้วจ้า ใครน้ำหนักเกินแปดสิบก็ต้องล้อโตเท่านั้นนะคะ ล้อเล็กไม่ได้ค่ะ สุธาทิพย์ใช่ไหมคะ
คุณสุดค่ะใช่ค่ะลงทะเบียน
เขียนได้เลยนะคะ ลงทะเบียนเขียนชื่อค่ะ
ถุงมือนะคะพี่
ค่ะ มีให้ถุงมือด้วยนะคะ คนละหนึ่งคู่นะจ๊ะ เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนค่ะทุกคน
หมวกอยู่ที่สนามด้านหน้านะคะพี่หยิบใช้ได้เลยนะ
ค่ะ แล้วก็มีหมวกให้อยู่ที่สนามด้วย ถ้าเราไม่เอาไปก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
<laughs> ทางอันตรายอยู่ค่ะ
มีหมวกให้พร้อมเลยนะคะ ใครจะเอาหมวกเอาถุงมือก็ได้เลยค่ะ นี่จ้าของเรานะคะ
เดี๋ยวปั่นไปลานด้านหน้าตรงนั้นจะมีเจ้าหน้าที่เราบอกวิธีการใช้เกียร์นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้เราปรับขึ้นลงเองได้เนาะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่เอ
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนรถแป๊บ
อ๋อ
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเปลี่ยนรถ
พอดีเจ้า เจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่า ฮะ โอเค อ๋อ โอเค แป๊บนึงค่ะ อันนี้ของผู้นะคะ เป็นล้อเล็กเนาะ แล้วว่าพอดีล้อโตเหลือ เจ้าหน้าที่เขาก็จะแจ้งว่าอยากเปลี่ยนเป็นล้อโตไหม ถ้าจะเปลี่ยนเป็นล้อโตก็ จ่ายเพิ่มอีก ห้าสิบบาทค่ะ แต่ผู้ขี้เกียจเปลี่ยนก็เดี๋ยวเราปั่นเป็นคันล้อเล็กเนี่ยนะคะ ส่วนของพี่เอก็ได้เปลี่ยนเป็นล้อโตคันนี้ค่ะ นี่ใส่ถุงมือพร้อม Let's go ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละ ปั่นซิ่งละคนนี้ เอาให้ไปอ่ะ เย้ ได้เวลาลุยกันแล้วค่ะ พอดีตัดสินใจกับพี่เอว่าเราไม่ลงไปน้ำตกนะคะ เพราะลงไปน้ำตกก็ต้องผ่านจุด จอดจักรยาน แล้วก็ต้องเดินไปน้ำตกอีกสองกิโล แล้วก็ออกมาจากน้ำตกอีกสองกิโลค่ะ แต่ว่า เขาบอกช่วงนี้มีใบเมเปิลนะคะ แต่ว่าน้ำไม่มีละ ไม่เป็นไร แหม นี่นะคะ นี่ล้อโตก็จะเป็นอย่างนี้ แฟตไบค์นะคะ แหม อย่างเท่ เราก็ยาวๆไปเลย แล้วจุดแรกที่เราไป เราจะไป สระอโนดาตค่ะทุกคน คราวที่แล้วเดิน คราวนี้ขี้เกียจเดินละ แต่รอบนี้คนยังเยอะเลยทุกคน คนเยอะมาก นี่ค่ะ ทางมันก็จะเป็นทรายอย่างนี้ แฟตไบค์มันก็จะปั่นง่ายกว่า โห นี่ขนาดเก้าโมงกว่า คนเดินกันเต็มแล้วนะคะ เป็นไงคะปี สบาย เฮ้ย ทราย ทางทรายก็จะปั่นยากนิดนึงนะคะ เราก็ต้องเลือกทางที่ไม่ทรายค่ะ โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย สู้ๆนะคะ Let's go ไปกันเถอะค่ะ สายซิ่ง สายซิ่ง นี่นะคะ ระหว่างทาง จากปีที่แล้ว เราปั่นกัน เอ้ย เราเดินกันมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อย คราวนี้ ปั่นกันสบายมากเลยทุกคน ดูวิว สวยไหม สวย พี่เอบอกว่า ล้อโตปั่นง่ายดีนะคะ พี่ออกขวาหน่อย นี่บรรยากาศล้อโตนะจ๊ะ กับวิว บนยอดเขา ภูกระดึงจ้ะ นี่ ปีนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหม เหนื่อยอะไร <laughs> ปั่นดีกว่าเดินไหม ดีกว่าเยอะ เออแต่เร็วจริงค่ะทุกคนเชื่อเลย นี่เหมือนทุ่งหญ้าสวรรณาเลยเห็นไหม ว้าว เย้และแล้วกันนะคะ ก็มาถึงสระอโนดาตค่ะทุกคนในวันที่ไม่มีคนเลยนะคะ โอ้ปกติมาที่นี่ทีไร เราจะเจอคนตลอดค่ะ นี่ บรรยากาศณ สระอโนดาตค่ะ อันนี้สายสายเข็นนะคะ กลัว <laughs> กลัวน้ำกระเด็นจ้ะ <laughs> ทักษะเสือภูเขาก็มาค่ะทุกคน อันนี้ ระหว่างทาง สระอโนดาตนะคะ ไปยัง ผาเหยียบเมฆค่ะ นี่ โชคดีที่ว่า วันนี้อากาศดีนะคะ แดดไม่ออก ปั่นไปแล้วก็ ลมเย็นๆฟินๆจ้ะ ยาวๆไปค่ะโอ้ยยังฟินเลยค่ะ ว้าว ว้าว เย้และแล้วนะคะจากสระอโนดาตประมาณโลครึ่งเราก็มาถึง ผาเหยียบเมฆแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ผาเหยียบเมฆ วันนี้ ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ นี่จ้า บรรยากาศ แล้วเราก็ มา จอดจักรยานนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกันก่อน นี่ค่ะมีจุดป้ายบอกว่า จุดจอดจักรยานชัดเจนนะคะ นี่จ้าณผาเหยียบเมฆค่ะทุกคน บรรยากาศณ ผาเหยียบเมฆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ว้าว ลมเย็น อากาศชื่นใจ ปั่นจักรยานก็ดีอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีคนเลย จากผาเหยียบเมฆนะคะ ก็จะเป็นทางปั่นจักรยานทางเดินนะคะ ทุกคน ละลัดเลาะริมผาแบบนี้ตลอดเลยเนาะก็ถ้ายิงยาวนะคะ เราก็สามารถไปถึงผาหล่มสักได้เลยค่ะ ก็คืออีกสี่โลสามค่ะ แต่ระหว่างทางก็จะมีผาให้เรา แวะเที่ยวอยู่ตลอดนะคะ แต่ผู้จำชื่อไม่ได้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ทางปั่นจักรยานและทางเดิน ริมผาค่ะจากผาเหยียบเมฆ ไป ผาหล่มสักค่ะทุกคน ว้าว ก็จะมี จุดชมวิวผาแดงค่ะ นี่ ตรงนี้ข้างหลังนี้นะจ๊ะ ระหว่างทางไปผาหล่มสักข้างหลังเป็นจุดชมวิวผาแดงค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ นี่ ลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะทุกคน ก็จะมีป้ายบอกเตือนอันตรายหน้าผาสูงชันห้ามเข้าใกล้นะคะ ก็ทุกๆสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะคอยบอก เตือนให้นักท่องเที่ยวระวังเรื่องความปลอดภัยนะคะ อันนี้เรียกว่าผาแดงนะคะ แต่ผู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่เขาว่าไปเกาะหินข้างล่างแล้วถ่ายรูปมันคือตรงไหน เดี๋ยวขอไปดูแง่งหินตรงนี้ก่อนไม่แน่ใจ เนี่ยนะคะ ผาแดง ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง ตรงไหนนะที่เขาไปกัน ใครรู้วันช่วยบอกทีนะคะ ไม่น่าจะใช่แง่งแถวๆนี้ เนี่ยค่ะ บรรยากาศณผาแดงค่ะทุกคน ไอ้หน้ามืด <laughs> จากผาแดงนะคะ ไปผาหล่มสักก็อีกสองโลสี่ค่ะทุกคน Let's go ไปกันต่อ นี่นะคะ เจอแล้วค่ะทุกคน แง่ง แง่งที่แบบคนเขามาถ่ายรูปกันก็คือแง่งตรงนู้นค่ะ ก็พูดง่ายๆก็คืออยู่ระหว่าง ทางผาแดงไปผาหล่มสักนะคะ นี่ขนาดช่วงเช้าประมาณเกือบสิบเอ็ดโมง คนยังมารอต่อแถวกันเลยค่ะ นี่ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะคะ ก็อย่าลืมมานะคะ อ่า ระหว่างทางก็มีคนขนของด้วยนะคะ ก็อย่างนะคะ ถ้าใคร อยากเช่าจักรยานนะคะ ผู้แนะนำว่าให้ปั่นล้อโตดีกว่าค่ะ เพราะล้อโตจะปั่นง่ายกว่า อย่างผู้ปั่นล้อเล็กเนาะ ถ้าบางช่วงเจอทรายอะค่ะ ล้อหลังมันอาจจะปัดได้ แต่ถ้าพอ มันปัดหรือสะบัดแล้วอะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ให้ควงขาปั่นไปเรื่อยๆ รถจะไม่ล้มค่ะทุกคน โว้ บางช่วงนะคะ ก็จะเป็น อย่างเงี้ยค่ะ ทางลานหินให้ปั่นด้วยนะคะ งัดทุกทักษะออกมาที่มี ใคร ปั่นไม่ไหว ก็เข็นยาวๆไปค่ะทุกคน ว้าว สวยจังเลย เจอทางซ้ายก็ปั่นเข้าไปนะคะ ห้ามหยุดค่ะ เมื่อสองปีที่แล้ว เดินเที่ยวบนภูกระดึง เมื่อยขานะคะ เดินไปร่วมๆสามหมื่นเก้า คราวนี้ ปั่นจักรยาน แม่ คืนนี้ได้เมื่อยหน้าขาแน่นอนค่ะทุกคน นี่ งัดทุกสวัสดีค่ะ งัดทุกทักษะที่มีนะคะ เสือภูเขาค่ะ <laughs> แต่ก็ดีนะ ถึงเร็วดีค่ะทุกคน ว้าว ใส่ซิ่งค่ะ ใส่ซิ่ง บิ๊กไบค์นะคะ ไอ้ล้อโตค่ะ ว้าว อี เฟี้ยว ว้าว ว้าว ทางลงก็ต้องคอยเบรกเป็นระยะเลยนะคะ ว้าว มาถึงเร็วมากเลยค่ะ เอ๊ ได้แล้ว เราเข้ามาถึง ผาหล่มสักแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผาหล่มสักนะคะ นี่ มีป้ายบอก กมที่เก้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนร้านอาหารค่ะ เดี๋ยว เราน่า จะกินข้าวเที่ยง แล้วก็เดี๋ยวไปลองดูกาแฟร้านทางหัวมุมนู้นเนาะ มาดูดิว่าเราจะได้กินบราวนี่หรือเปล่าคะทุกคน แหมใครมาจักรยานฮะ ใช่ก็มาจอดจักรยานตรงนี้นะคะ ลานจอดจักรยานกว้างขวางค่ะทุกคน เฮ้ ณผาหล่มสักค่ะ บรรยากาศณผาหล่มสักนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นฮิต ที่ใครๆ ก็มาถ่ายรูปกันนะคะ นี่ส่วนใหญ่เขามาชมพระอาทิตย์ตกค่ะ แต่เรามาตอนนี้ก็ได้นะคะ โอ้ นี่จ้า บรรยากาศนะ ผาหล่มสักค่ะทุกคน ว้า ว นี่นะคะ เมื่อวานจากหลังแป เนี่ยนะคะ เราก็สามารถเดินมาที่ ผาหล่มสักได้ค่ะ เก้าโลนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นทางเลาะริมหน้าผา ส่วนตรงเนี้ย ถ้าเรากลับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็ เก้าโลสามเช่นกันค่ะทุกคน ว้าว บรรยากาศร้านค้าบนผาหล่มสักนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าร้านชมพู่บราวนี่เนี่ยค่ะ ที่ ผาหล่มสักจะมีบราวนี่ไหมคะ วันนี้เหลือบราวนี่ไหมคะ
ไม่มีครับ
อ้าว
ไม่ได้จองใช่ไหมครับ
<laughs> คะ
ไม่ได้จอง
ไม่ได้จองค่ะ
อ๋อหมดครับ
ถ้าไม่ได้จองก็จะไม่ได้กินนะคะ ถ้าใครมาที่
ช่วงคนเยอะไงครับช่วงไม่พอมัน
อ๋อค่ะ ถ้างั้นถ้าใคร
เพราะเขาจองมาเยอะ
จ๋า
มันแทบจะหมดพอดีเลย
อ๋อโอเคค่ะ ก็ถ้าใครจะมาผาหล่มสักและอยากกินบราวนี่นะคะ ต้องจองมาเท่านั้นนะคะ ทุกคนนี่ร้านนี้เลย เที่ยวกาแฟอะไร
กระปูครับ
นี่เมนูตามนี้นะจ๊ะ ข้าวไข่เจียวร้อนๆนะคะ นี่กับเกี๊ยว กาแฟ บน ผา ผาอะไรนะ ผาลม ผาหล่มสักค่ะทุกคน ว้าว อ่านะคะ จากผาหล่มสักนะคะ ถ้าใครจะกลับลานกางเต็นท์เลยก็ประมาณ เก้า โลค่ะ แต่ว่าอย่างที่เจ้าหน้าที่แนะนำก็คือ ถ้าสมมุติเราออกเร็วเนาะ เราไม่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ ผาหล่มสักใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้ไปแวะ ดูพระอาทิตย์ตกที่ผาเหยียบเมฆก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ อีกจุดก็ผาหมากดูดค่ะ ก็แล้วก็สามารถ กลับ ตรงผาหมากดูดได้เลยนะคะทุกคน โว้ว <laughs> ก็ตรงผาหมากดูดนะคะ ก็สามารถเลี้ยวซ้ายกลับลานกลางเต็นท์ได้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ผู้ก็กลับกันเลยนะคะ Let's go แหม บรรยากาศ ผาเหยียบเมฆตอนบ่ายโมงอะค่ะ นี่เขาก็นั่งแคมปิ้งกินข้าวกันแบบนี้เลยจ้า โอ้อย่างชิลอะ แต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไม่หยุดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ อุ้ยเลือดออก โอ้ เย้ และแล้วนะคะ ก็ถึง ผาหมากดูดแล้วค่ะทุกคน เป็นผา สุดท้ายที่ ชมพระอาทิตย์ ตกดินนะคะ แอบ ถ้าใครมาที่ ผาหมากดูดนี่เราก็คือ เวลาจะกลับลานกลางเต็นท์นะคะ ก็จะต้อง เลี้ยวซ้ายกลับไปค่ะ โอ้ ทางจะยากนิดนึง นี่ค่ะ ตอนนี้ ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ นะ ผา หมากดูดค่ะ นี่นะจ๊ะ ก็นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวภูกระดึงนะคะ แล้วไม่อยากเดินเที่ยวบนภูกระดึงนะคะ ก็ผู้แนะนำเลยค่ะ การปั่นจักรยานเสือภูเขาเที่ยวนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะทุกคนอ่าแต่ว่ามันก็จะมีทั้งจักรยานล้อ เล็กกับ ล้อใหญ่ให้เลือกปั่นกันนะคะ ก็ถ้าสมมุติจักรยานล้อใหญ่เนี่ยค่ะ เหลือนะคะ แนะนำให้ เช่าจักรยานล้อใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคนเนี่ยจักรยานล้อใหญ่นะคะ วันละสี่ร้อยสิบบาทค่ะ เช่าได้ตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ ถึงทุ่มหนึ่งเลยค่ะ ที่ว่าจุดสุดท้ายที่จุดชมวิว พระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักนะคะ ก็คือจะกลับมาพร้อมเจ้าหน้าที่ก็มาถึงที่ลานกลางเต็นท์ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือเช่าได้ทั้งวันเต็มที่เลยค่ะทุกคนส่วนอย่างผมพูดเนี่ย เป็นล้อเล็กเนาะล้อเล็กก็ต้อง ระวังหน่อยนะคะ โอ้มีคนซ้อมวิ่งเทรลด้วยสู้ๆนะคะ สุดยอดค่ะ นี่คนซ้อมวิ่งเทรลข้างหลัง ล้อเล็กอย่างผู้นะคะ ก็ต้องระวัง โดนทรายปัดล้อหลังนะคะ ก็คือเวลาปั่นก็พยายาม ถ้าตรงไหนทรายเยอะๆก็พยายามเลี่ยงอย่าปั่นตรงกลางที่ทรายมันเยอะนะคะ ก็แนะนำให้ปั่นตรงแบบ ช่วงริมๆทางเดินค่ะ ก็ เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งเนาะพอเราไม่เดินแล้วมันก็สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเดินเที่ยวบนภูเนี่ยค่ะ จากลานกลางเต็นท์ไป ผาหล่มสักก็ประมาณ เก้ากิโลค่ะทุกคน แล้วก็ จาก ผาหล่มสักกับลานกลางเต็นท์ก็อีกประมาณ เก้ากิโลเช่นกันนะคะ ก็คืออย่างต่ำก็สิบแปดละ แล้วถ้าตอนเช้านะคะ ตอนเช้าตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นอีกนะคะ ก็จะได้ประมาณ สี่ห้า โลละ เก้า สอง สิบแปด บวกห้าโลแสดงวันนั้นเดินยี่สิบสามโลคราวที่แล้วเนี่ยเดินร่วม ยี่สิบกว่ากิโลเลยค่ะทุกคน สามหมื่นเก้า วันนั้นแบบโอ้โห น่องแทบระเบิดเลยแต่วันนี้ รวดเร็วค่ะ โอเคนะคะ หรือว่าถ้าใครมาเที่ยวภูกระดึง หลายๆครั้งละเดินเยอะละแนะนำ เช่าจักรยานเป็นทางเลือกที่ดีค่ะทุกคน ไงก็ใครมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวผู้ขอ ลาไปกันก่อนค่ะ บ๊ายบาย